อิลฮงมิน หรือพี่ฮง ดาว TikTok ฉายาเกาหลีตัวปลอม
สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ พี อาร์ วาไรตี้ ดอท เน็ต ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์และคนละหนึ่ง Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
ที่ได้รับฉายาว่าเกาหลีตัวปลอมเนี่ยเพราะพี่ฮงแทบจะเป็นคนไทยคนหนึ่งแล้วค่ะ เป็นหนุ่มแรปเปอร์ที่หน้าหล่อแต่ขายขำเป็นตลกคาเฟ่สำหรับคลิปนี้ PRvariety จะพาไปทำความรู้จักกับพี่ฮงให้มากขึ้นกันค่ะ อิลฮงมินหรือทอมหรือพี่ฮงเป็นหนุ่มชาวเกาหลีใต้นะคะ แต่อาศัยอยู่ในประเทศไทยเนี่ยประมาณ สิบเจ็ด ปีค่ะ และชื่อของพี่ฮงเนี่ยเป็นที่รู้จักจากการเข้าแข่งขันในรายการแรปเปอร์ของไทยอย่าง Show Me the Money Thailand ส่วนฉายาเกาหลีตัวปลอมเนี่ยก็ได้มาจากแฟนๆ ค่ะ เพราะพี่ฮงเนี่ยมีความพูดไทยชัดเจนมาก พี่ฮงนะคะมีความสนใจในการทำเพลงแนวฮิปฮอปตั้งแต่เรียนอยู่ชั้นม สอง โดยได้แรงบันดาลใจมาจากการจะจีบผู้หญิง จนกลายเป็นความถนัดและความชอบไปโดยปริยายค่ะ นอกจากจะเป็นที่รู้จักในรายการ Show Me the Money Thailand แล้ว พี่ฮงเนี่ยยังเคยไปโชว์ความหล่อในรู้ไหมใครโสด และยังเคยทำงานร่วมกับทีมฝั่งเกาหลีใต้ด้วยนะคะ หากใครชื่นชอบพี่ฮงนะคะ หรืออยากไปทำความรู้จักกับพี่ฮงให้มากขึ้น แอดมินเนี่ยแนะนำเลยให้ไปติดตาม TikTok ของพี่ฮง บอกเลยว่าฮาและตลกมากๆเรียกได้ว่าสมฉายาเกาหลีตัวปลอมมากๆค่ะ เพราะพี่ฮงเนี่ยมีความเป็นไทยและตลกโปกฮามากๆเลยค่ะ และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง วี ที Headset